สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง BoboRadioShop นะครับร้าน BoboRadioShop เหมือนเดิมวันนี้เราก็จะมา สาธิตวิธีการโปรแกรมช่อง Radius 2 M280 นะครับ คลิปที่แล้วเราเป็นระบบ DOS เนาะ คลิปนี้เราจะมา โปรแกรมผ่านWindows นะครับ ไม่ต้องผ่าน DOS เนาะ โดยใช้โปรแกรม DOSBox นะครับ นี่นะครับ ที่เรามีก็เป็นเหมือนเดิมครับ สายโปรแกรมตัวเดิมนะครับ RS 232นะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว แปลงครับ ตัวแปลงนะครับ แปลง RS 232 ตัว USB นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะใช้ตัวนี้เลย แล้วก็วิทยุของเราครับ เหมือนเดิมครับ Radius M208 ครับ อันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็มาดูกันครับว่ามันจะโปรแกรมยังไงนะครับ ครับอันดับแรกเลยนะครับ เราก็เสียบสายโปรแกรมเข้าเลยครับ เข้าในเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เสียบเลยครับ เสียบเข้าเลยเรียบร้อย นี่นะครับ เสียบแล้วก็ทิ้งไว้ด้านล่างเลยครับ ส่วนตัวนี้ก็ USB ครับ USB นะครับ ก็เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ของเราครับ นี่ครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็มาดูกันต่อครับ ครับ มาดูกันต่อที่คอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะครับ จะเป็น Windows 7 นะครับ Windows 7 2019 แพ็ค1นะครับ นี่ครับ เปิดให้ดูว่าเป็น ผ่าน Windows จริงๆนะครับ แล้วก็เข้าโปรแกรม DOSBox คือโปรแกรม DOSBox นี่คือเป็นโปรแกรมที่ร้านดัดแปลงมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม DOS ของร้านเลย นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยครับ แล้วก็ เปิดวิทยุเลยครับ นี่นะครับ ส่วนโปรแกรมของRadius ตัวนี้ก็จะเป็น M35 นะครับ M35 กดเข้าไปก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ ทำมาให้ดูกันชัดๆเลย นี่นะครับ เราก็จะโปรแกรมผ่านตัวนี้เลยนะครับ ตัว Windows นะครับ ตัว Windows เลยนะครับผม เรามาต่อกันเลยนะครับ กด Enter ครับ แล้วก็ F3 F2 ครับ รอดูนะครับว่าจะอ่านได้ไหมนะครับ นี่ครับ นี่คือกำลังอ่านโค้ดปลั๊กจาก ตัววิทยุนะครับ นี่ครับ จะมีเสียงดังหนึ่งครั้ง คือในโปรแกรมระบบ Windows มันก็จะมีความ ช้านะครับ อาจจะช้าบ้างนะครับ มันอาจจะไม่เหมือน DOS เนาะ ถ้ารันผ่าน DOS ก็จะรวดเร็วครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ กำลังรันไปนะครับ อันนี้เป็น Radius M208 นะครับ Radius M208 ครับ นี่ครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ อาจจะสะดุดบ้างนะ เพราะว่ามันเป็น DOS ครับ DOS มันจะช้านิดนึง ถ้าเป็นผิดจุดครับ มันจะเป็น Windows เนาะ Windows มันจะช้าครับ อาจจะมีสะดุดบ้างนะครับ อันนี้นะครับ ก็กำลังอ่านไปเรื่อยๆนะครับ โค้ดปลั๊กเนาะ อาจจะช้าจะเร็วบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ นี่นะครับ ก็กำลังจะอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนครบ 64 นะครับ นี่ครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ อ่านโค้ดปลั๊กเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเรามาดูที่วิธีโปรแกรมช่องนะครับ เราออกมาเมนูหลักแล้วนะครับ เรากด F4 ครับนะครับ ต้องคลิกก่อนนะ กด F4 แล้วก็มาที่ F5 ครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นเนาะ สมมติว่าเราจะตั้ง 146.5.500 นะครับ อันนี้เป็นช่องสมมุติขึ้นมานะครับ 146.500 นี่นะครับ เราจะตั้งเป็นช่องนี้เนาะ อันนี้คือตั้งเสร็จแล้ว พอตั้งเสร็จแล้วเราก็กด F10 ครับ F10 นะครับ แล้วก็ X10 อีกรอบครับ แล้วก็ไปที่ F3 นะครับ F3 เหมือนเดิมที่เรามาเนาะ แล้วก็มากด F8 ครับ F8 คือโปรแกรมใส่เครื่องวิทยุนะครับ แล้วก็ F2 ครับผม แล้วก็รอวิทยุโหลดนะครับ คือระบบ DOS มันก็จะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น Windows เนาะ ถ้าเป็นผ่าน DOS จริงๆ มันก็จะเร็วหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยค่อยๆไปนะครับ แต่ถ้าเป็น DOS ก็จะเร็วหน่อย แต่ตอนนี้คือมันแปลงหลายต่อครับ กว่าจะถึงนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับผม แต่ก็ไม่นานเกินรอครับ นี่นะครับ รันผ่านระบบ Windows นะครับ ผ่าน DOSBox อีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ทำประมาณนี้เลย นี่คือเสร็จแล้วนะครับ นี่คือเราโอเคแล้วทำได้แล้ว โปรแกรมเสร็จแล้วก็ปิดได้เลยครับ ปิดตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับ ปิดเรียบร้อยสำหรับท่านใดที่สนใจจะโปรแกรมช่องวิทยุนะครับ หรือว่าสนใจสายโปรแกรมรุ่นอื่นๆ รุ่นไหนที่โปรแกรมไม่ได้ หรือว่าสนใจสายโปรแกรม ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ หรือว่าสนใจตัวโปรแกรม USB Boot DOS นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่ร้าน BoboRadioShop เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada เว็บไซต์ แล้วก็ LINE แอดก็ได้นะครับ นี่นะครับ LINE แอดก็ BoboRadioShop นะครับ ก็ตามที่ลงไว้ให้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ มาดูกันว่าเราจะ มาโปรแกรมช่องอะไรกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหาเครื่องที่แบบ แปลกๆมาลองโปรแกรมดูนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ